ถามว่าไอ้ Nickynachat กล้าเปล่าคนอย่างมึงกล้าทำเปล่าพูดงี้กล้าทำเปล่าใจเปล่า หัวนมผมกับมาริโอสู้กันได้อะผมว่า สู้กันได้สู้กันได้ นี่เด้งให้ เด้งให้ ผมเป็นไงอะถามตรงๆเลย ถามตรงๆเลยผมเป็นไงบ้างพี่ ไม่ได้กูด สวัสดีครับ FC ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Nickynachat นะครับ ตอนนี้ผมยืนรอโกบอยอยู่ครับ เพราะว่ามีคนท้าผมมาให้ผมเนี่ยไปเจอที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าผมไม่ยอมอยู่แล้วลูกพี่
อะไรวะ เรื่องอะไรกันอีกอะ ว่า
มีคนท้าผมมาดิ
ใครวะ
แม่งท้าให้ผมไปเจอเซ็นทรัลปิ่นเกล้าอ่ะ มันบอกว่าไอ้นิกกี้กล้าเจอเปล่า
คุณอย่าไปเอาไปเรื่องมันไก่ไปตีปล่อยมันเถอะ
ผมเนี่ยไม่ได้เอาเรื่องใครมานานแล้วนะ
ไม่เอาไม่เอาไปทะเลาะมัน
ครั้งสุดท้ายเนี่ยที่นัดเจอเนี่ยอายุ 18 นะ นี่อายุ 30 ที่โดนเขาต่อยยับ
คิดถึงไม้กอล์ฟ
อายุ 18 12 ปีที่ผ่านมาผมไม่เคยล่วงเลย
แล้วมึงยังซ่าอีก ทิศ
หาว่าไอ้ Nickynachat กล้าเปล่าคนอย่างมึงกล้าทำเปล่าพูดงี้กล้าทำเปล่าใจเปล่า
ผู้หญิงอะ
โอ้โห หลายคน
หญิงเหรอ
เออเดี่ยวเลยไปเลย
ไป ก่อนไปทำไงก่อน
กด subscribe ก่อนนะครับคอมเมนต์ก่อน
นี่ ครับ
นะครับ กดไลค์ด้วยนี่
กดไลค์ด้วย
ใจร้อนอยู่แล้วมา
ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
มาเลย เอาเลยดีกว่า
ทำไมอะ
เล่นเลยดีกว่า
ไหนวะ
เล่นเลยดีกว่า
เล่นใคร
เล่นเนี่ยกังนัมคลินิกเนี่ย ท้าผมไง
เดี๋ยวนี้มึงเริ่มมีเรื่องคลินิกแล้วเหรอ
ไม่สนหรอกใครท้าผมผมเอาหมดอะ
มันท้าอะไรคุณ
เอาถามว่าไอ้นิกกี้มึงกล้าเปล่า
กล้าอะไร
กล้ามายิงเลเซอร์ขนบราซิเลียนหรือเปล่า มาพูดกับผมอย่างนี้ได้ไงอะ
จริงเหรอ
นิกกี้กล้าเปล่าเป็นตอนเด็กๆผมเอาเลยนะ
ผมถามคุณนะ
เออ
คุณกล้าเหรอเอาถ้าเกิดว่าถ้าเป็นผู้ชายต้องมายิงเลเซอร์นี่กล้า
กลัวอะไร กลัวอะไร คนเราเกิดมานะมันต้องหาอะไรเปลี่ยนทางเปลี่ยน way มั่ง
นี่
กูลกมาทั้งชีวิตแล้ว กูอยากโล่งมั่ง ไม่กลัวอยู่แล้วเนี่ยมองแล้วพี่ปะเนี่ย
อะไรครับ
พี่ป่ะที่ท้าผมอะ พี่ป่ะ
สวัสดี
พี่ป่ะครับที่ท้าผมอะพี่ป่ะ
ท้าอะไรน้องผม
พี่ท้าผมป่ะพี่คุณเช้าตรู่ผู้จัดการสาขากังนัมคลินิกคุณหรือเปล่าครับที่ท้าว่านิกกี้กล้าเปล่า
ใช่กล้าหรือเปล่า
นี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพูดอย่างนี้เลือดขึ้นหน้าเลย
ไม่ได้นะไอ้นี่ท้าซีซัวไม่ได้นะ
ผมเอาอยู่แล้วพี่มาท้าผมว่ากล้ายิงเปล่าบราซิเลียนอันนี้คืออะไรถามคนเลย Brazilian คืออะไรอันนี้
ก็เป็นการทำตรงนั้นแหละ
ก็คือเป็นจุดซ่อนเร้นขนลับ
กล้าไหม
ผมจะไม่พี่โทษนะครับพี่ครับโทษนะครับพี่ เช้าตู่
เดี๋ยว
มานี่
ก็พี่ว่าน่ะนิกกี้ไม่กล้าไง
เอาอีกแล้ว
อาย
เอาอีกแล้ว
ไม่ได้
กล้าไหม
ผมนะพี่ชีวิตผมนะ
อืม อ่า
ไม่กลัวอะไรอยู่แล้วพี่เช้าตู่ผมกลัวแค่ไก่ ที่ผมทำคืออันไหนอะพี่
ก็ที่ทำนะคะจะเป็นตัว Long Pulse ND YAG ซึ่งเครื่องตัวเนี้ยค่ะมูลค่ากว่า
อืม
2,500,000 บาท
โอ้โห
ใช่คุณนิกกี้สามารถ
เครื่องเลเซอร์ 2.5 ล้านโอ้บอยเท่าบ้านแม่เลย
ใช่
มีปัญญา
ว่ะ ราคาเท่าบ้านแม่ผมเลยอะ
ใช่
ไม่ทำแล้ว
ไม่เดี๋ยว
ที่นี่หลักร้อยค่ะ
เอาละกลัว
แพงไหมเนี่ยแพงไหมเนี่ย
ที่นี่หลักร้อยที่นี่
กลัวเลย
แพงเปล่ามาท้าผมแล้วให้ผมจ่ายตังค์แพงไหมเนี่ย
ไม่แพงค่ะ
สักพัก
ฮะแพง
นั่งก่อน
เอา
เปล่าแพงเปล่าแพงเปล่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่ ถ้าเป็นรักแร้ที่นี่ครั้งแรกสำหรับลูกค้าใหม่ฟรี
รู้เลยเสียขวัญนะ
นู่น
เลยค่ะ
ฮะ แบบผมเนี่ยเป็นลูกค้าใหม่มาที่กังนัมคลินิกครั้งแรกคือยิงเลเซอร์ขนรักแร้ฟรี
ใช่ค่ะ
อุ้ยใจดีจังเลยอะ
มันเห็นผลเลยไหมว่ายิงครั้งแรกนี่คือแบบร่วงหมดเลยเห็น
ถ้าครั้งแรกก็คือหลังทำทันทีก็จะขนจะเกลี้ยงไปเลย
เรียกโอ้ย
โอ้พี่แล้วปกติที่อื่นเป็นพันไม่เหรอปกติอะ
ของเราหลักร้อย
ยิงขนรักแร้ปกติก็เป็นพันแต่ถ้ามาที่นี่ครั้งแรกฟรีแต่ต้องลงทะเบียนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคลงเลย
ไอ้ที่บอกว่าหลักร้อยนี่ราคาเท่าไหร่ร้อยกี่ร้อย
มันคิดยังไงคิดยังไง
มันคิดยังไงอืม
รักแร้ต่อครั้งที่เนี่ยอยู่ที่699 บาทเองค่ะราคาไม่แพง
สองข้างปะ
สองทางค่ะ
ใครเขาไปยิงข้างเดียวหรอ
เอ้าเขาไม่รู้ไงบางทีเงินไม่พอไง ใช่ไหมล่ะ
สองทาง 699 บาท
มันก็ใจดำเกินไป
ถ้าผมมี300ผมยิงข้างเดียวเลย แล้วแบบเก็บเงินอีกทีนึงก็มายิงอีกข้างนึง
แล้วเวลาคุณล็อกโอ๊ยโอ๊ยหัวใจมันออกเนี่ย
หัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม
แล้วมีโปรอะไรบ้างพี่เผื่อ FC อยากทำตอนนี้
เอามา
อ่ะจัดมาเลยโปรเต็มๆเลยตอนนี้
ถ้าเป็นบราซิเลียนนะคะ
ครับ
ปกติต่อครั้งจะอยู่ที่ 1,999 บาท
โหไม่แพงเลย
ใช่ค่ะไม่แพงเลย ถ้าเป็น 5 ครั้งนะคะ จาก 9,995 บาท ก็จัดโปรโมชั่นเหลือ 9,000 แล้วยังได้แถมตัวบราซิเลียนใสให้ฟรีอีก
ครับผม
3 ครั้งเลย ตัวบราซิเลียนใสก็เอาไว้ยิงหลังเลเซอร์กำจัดขน
คือ
ครับ
ทำให้ตรงนั้นนะคะกระจ่างใสขึ้น
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นตุ่มหนังไก่อะไรที่บอกอ๋อเฮ้ยดีว่ะ
ใช่ค่ะลดตุ่มหนังไก่ได้โดยตรง
งั้นวันนี้งั้นเอาวันนี้ผมรับคำท้าจากกังนัมคลินิก
ครับ
แต่ขอยิงบราซิเลียนก่อนนะพี่แล้วถ้าเกิดยิงแล้วไม่เจ็บเดี๋ยวขอลามไปแขนไปหน้าอกอะไรอย่างงี้ได้ไหมพี่
ได้
โอเคขอลงทะเบียนก่อนครับ
อยากทำอะไรที่
จะลามกอีกแล้วอาจจะลามกอีกแล้ว
ไม่รู้เห็นเข้าห้องแล้วอยากทำอะไร
ไอ้นี่คือห้องอะไรครับพี่เลครับ
อันนี้สำหรับแปะยาชาก่อนนะคะโกนแล้วก็แปะยาชา
อ่าฮะ
โกนก่อน
ใช่
อ่าฮะ
อ๋อสำคัญคือต้องโกนก่อนใช่ไหมพี่ แล้วถามหน่อยเจ็บไหม
นิดเดียวค่ะ
หรอแต่เขาบอกว่าเครื่องที่นี่เนี่ยแพงมาก
เหรอ 2 ล้านกว่าบาทมันจะมีปัญญาเหรอ
2 ล้านกว่าบาท
แล้วก็บอยเช็คมา
จะกลัวอะไรก็บอย
ทำไม
เอ้ากังนัมคลินิกเขาท้ามาแล้วลุยดิโกนเลย
อ๋อ โอนเลย
โกนเลยมา
อ่ะโอนตรงไหนบ้างบอกมา
ทั้งสาขาย่อยสาขาใหญ่โกนได้หมดเลย
ไม่อายเหรอ
ฮะ
อายไหมน้องก็น่ารักนะเจ้าสวย
ไม่ใช่เป็นวิชาชีพเขาเขาก็ไม่ได้คิดอ่ะคิดไหมถามตรงๆ
อ๋อ ไม่ใช่
คิดไหม
คิดค่ะ
ไม่คิดเพราะเขาว่าเจอมันตั้งเยอะแล้ว
เจออะไรมั่งเจออะไรมั่ง
เอาพอหลังๆแล้วผู้ชายทำเยอะเลย
จริงเหรอ
จริงๆ
บ้าเดี๋ยวนี้ผู้ชายมาดูแลแบบนิกกี้เหรอ
ใช่
ตอนแรกโกบอยนึกว่าจะเป็นเฉพาะดาราเดียว
ไม่เกี่ยวผู้ชายยุค 2020 ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
สมัยนี้โอ้โหกูบอยลกๆมันน่าเกลียดนะใส่บางคนแบบใส่แบบเกงขาสั้นอะ
อ่า
แล้วแบบดึงแบบต่ำๆอะไรเงี้ยนะแล้วแพมเงี้ยเสียบุคลิกนะ
อ๋อเลย
เสียบุคลิกนะมาพี่ บอกไปที่โค้ผมจะถอดกางเกงแล้ว
เนี่ย
บอกเลย
ลามกอีกแล้วลามกอีกแล้ว
มันต้องถอดกางเกง
ต้องถอดด้วยเหรอ
เอาถอดสิโกนหมอยไม่ถอดได้ไงล่ะ
มึงกดอะไรนะ
โกนหมอยโกนหมอยโกนหมอยไง
โอ้ไปแล้วไม่ดู
ไป อันนี้คืออะไรอะพี่เล
เดี๋ยวเราต้องมาร์กยาชากันก่อนนะคะก่อนที่จะทำเลเซอร์
อ่าฮะ
Brazilian เนาะ มันจะช่วยลดอาการเจ็บได้ดีเลย
อ๋อนี่คือมาร์กยาชาใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อไอ้ที่พี่ถือนี่คือยาชาครับ
ใช่แล้ว
อ๋อ
มาร์กยาชาให้ก่อนเนาะ
โอเคไปเลยพี่
เขินไหมเนี่ย
อะไรนะ
เขินไหมเนี่ย
เอ้ยเผื่อผมชอบ เลยพี่ แล้วทั้งผู้หญิงผู้ชายต้องมาร์กยาชาทั้งคู่ป่ะจริงๆแล้ว
แล้วแต่ค่ะครั้งแรกส่วนใหญ่เขาก็จะมาร์กยาชากันแต่บางคนชิลนะคะไม่มาร์กยาชาก็มี
เพราะว่าเจ็บไม่เจ็บเนี่ยมันอยู่กับว่าขนเรามันรากมันแข็งขนาดไหนถูกป่ะพี่
ใช่ ค่ะ
แบบนี้ถือว่ารากเยอะไหม
เยอะไปหน่อย
ราก <laughs> ผู้ชายทั่วไปครั้งแรก
เป็นธรรมดา
ไว้มา30 ปีอะพี่คิดดูดิครั้งนี้ครั้งแรกเลยพี่คนแรกเลยที่ทำผมเนี่ยอย่าบอกใครนะเรารู้กัน2คนนะ
โอเค เดี๋ยวเราไปทำเลเซอร์อีกห้องหนึ่งกันนะคะเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกไงบ้าง รู้สึกไงบ้าง
โอเคแล้วพร้อมแล้วมา
เชิญเลย
เอาแล้ว
นี่เด้งให้ เด้งให้
ได้
ไม่เจ็บแล้วครับพี่เคิมครับ <laughs> ผมเป็นไงอะถามตรงๆเลย ถามตรงๆเลยผมเป็นไงบ้างพี่
พูด
very good
ไม่พูดดีกว่า
อ๋อไม่พูด
ออกไปพูดดีกว่า
โอ้ยฟังเป็น very good
แม่หูหาเรื่องนะ
โอ้ย อ่ะผมถือว่าเป็นมาตรฐานชายไทยไหม
ก็มาตรฐานไทย
เจ็บไหมวะ
ไม่เจ็บเลย
คุณไม่เคยผมว่าผมมองคุณอยู่เนี่ย
ผมจะเขินคุณได้ไงคุณพ่อผมคือตอนแรกนะผมก็ไม่ค่อยกล้าทำนะครับเพราะเอาความจริงเนี่ยผมรู้สึกเขินถ้าเป็นตอนแรกนะแต่ว่าเราเป็นผู้ชายอ่ะเราก็ต้องดูแลตัวเองอ่ะตอนเนี้ยเอาความตรงๆกันนะผู้หญิงเนี่ยชอบโล่งๆหรือรก
ผู้หญิงก็ต้องชอบโล่ง
ๆชอบโล่งๆเห็นไหมผู้หญิงก็ชอบโล่งๆเพราะว่าผู้ชายแบบเรายังชอบแบบโล่งๆเลยถูกป่ะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นผู้ชายดูแลตัวเองครับอย่าเขิน
ๆใช่ ค่ะ
จะจำไหมเนี่ยพี่จำไหมเนี่ยไม่นะ
ค่ะ
จำมาจำของผมมาไม่นะ
ไม่
โอ้โหพี่เล
ค่ะ
สบายมากเลย
ชิลเลยใช่ไหม
ชิลมากเลยพี่
อืม
สามารถหลับได้เลยเนี่ยผมเนี่ย
มันไม่ค่อยเจ็บอะค่ะ
เออ
ได้
ไม่เจ็บเลยครับ
ก็เพราะว่าตัวนี้มันมีเครื่องเป่าลมเย็นช่วยด้วยตอนทำนะคะ
เออ
Record ไหม
มันก็เลยรู้สึกสบายขณะทำเนาะ
คือถ้ามากสุดที่รู้สึกก็คือแบบ มันดิดติ๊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 ดที่เหลือก็โอ้โหสบายเลย happy เลย
อารมณ์มันเหมือนมดกัดเลยพี่
ไม่เหมือนมดกัดมดกัดเจ็บกว่า
เออ
ไม่ได้ขี้โม้เลย
จริงเหรอ Record ไหม
เอ้าคุณดูหน้าผมดิ
จริงพี่เดี๋ยว
อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ subscribe ด้วยนะครับ
ครับ
เอ๊ะเป็นไงล่ะชิวปะล่ะ
นี่ได้คิว
ยิ้มเลยผมยิ้มได้สบายเลยหลังๆเนี่ยผู้ชายก็มายิงเยอะนะพี่
ก็มีค่ะมีผู้ชายมายิงด้วย
เพราะว่าเป็นผู้ชายต้องดูแลตัวเองนะ
ใช่ส่วนผู้ชายดูแลตัวเองเยอะ
อันนี้ สำคัญนะครับเป็นผู้ชายเนี่ยอย่าคิดว่าไม่ต้องดูแลตัวเองนะไม่ได้นะเห็นผมอย่างนี้นะกบอยนะ
ครับ
ขนอะไรเนี่ยผมไม่ชอบไปโผล่มาเลยนะ
เหรอ
ไอ้พวกขนจมูกขนอะไรผมไม่ชอบนะ
มันคุณเลยมันสามารถยิงขนจมูกได้ไหม
เสียบุคลิก ไม่ต้องขนจมูกไปแวกเอา
นิกกี้โกบอยถามหน่อยดิทำไมคุณชอบยิงหน้าอกยิงอะไรแล้วทำไมคุณไม่ยิงจักรแล้
ผมมาชอบยิงไอ้รักแร้นี่ต้องไว้
ทำไมอ่ะ
บอกตามตรงเลยสมัยก่อนผมอ้วน
เออ
สมัยเด็กๆผมอ้วน
อ่า
แล้วไอ้พวกขาหนีบผมหรือว่ารักแร้ผมเนี่ยมันดำ
เออ
แล้วพอผมผอมอ่ะ
อ่า
มันก็ยังค้ำๆถ้ารักแร้ใสอ่ะเวลายกแล้วมันจะเห็นชัดไง ก็เลยขอไว้ขนสักหน่อย
อ๋อไว้
เวลาคนทักว่าเฮ้ยรักแร้ดำมะเนี่ยผมจะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ขนรักแร้เว้ย
อ๋อโอเค
ประมาณนั้นแต่โบหนูต้องดูแลตัวเองนะโบนะ
อ่า
วันนี้เดี๋ยวโบ add ไลน์ add นะ
ครับ
add ไลน์ add นี่เดี๋ยวขึ้นไลน์ add ให้นะครับ
ครับ
add มานะครับตอนนี้แค่ add ไลน์ add เนี่ยยิงเลเซอร์ขนรักแร้ฟรีใช่ไหมฮะแค่ add ไลน์ add ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเอาน้องโบ add ไลน์ add เลยแล้วก็เอาน้องโบมายิงขนน้องโบถามตรงๆเลยเคยยิงไหมเลเซอร์รักแร้
อ่า
เคยเคย
เอาเหรอเจ็บไหมเจ็บไหม
เคย ไม่เจ็บ
แล้วยิงบ่อยไหมมันต้องยิงถี่ไหมผู้หญิง
เขาบอก เดือนละ2-3 ครั้งมั้ง
แล้วไม่ได้ยิงมานานแค่ไหนละ
4 เดือนแล้วพี่
โอ้4 เดือนแล้วเหรอ
อย่างฮึมกูดูแล้ว
โบต้องยิงนะ พี่ถามตรงๆนะเครื่องนี้มูลค่า2 ล้าน
ใช่ค่ะ
ยิงหัวก็บอยได้ไหม
ได้
ได้อะไรที่มีขนยิงได้หมดเลยค่ะ
โอ้โห มันไม่มีขนแล้วนี่ นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวดูให้ดีนะท้ายคลิปก็จะมีแจกของนะ
ไอ้นี่ดีมากนะโปรโมชั่นเมื่อกี้ผมเดินเข้ามานะ
อะไร ว่า
ผมอยากให้ FC มาทำฟรีนะ
ทำไมครับ
แค่ add ไลน์ add เนี่ยโอ้ยอะไรพี่เมื่อกี้อะไรอะไรนะอะไรพี่เลอะไรเมื่อกี้อะไร พี่เล
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก่อน
พี่เลอย่าเพลินสิ พี่เลอย่าเพลินดิ
เออ
คุณเดี๋ยวค่อยคุยพี่เลเพลินแล้วพี่เลเพลินแล้ว
อะไร
Brazilian เมื่อกี้ผมยิงไปแล้ว
อ่า
ตอนแรกพี่ไม่กล้ายิงนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นคนเอเชีย
ครับ
เราเลยคิดว่าเราต้องไว้ขนเพราะว่าคนเอเชียต้องมีขน
อืม
ฝรั่งเท่านั้นถึงจะแบบโล่งถูกป่ะ
ครับ อ่า อ่า
แต่ผมมาค้นพบตัวเองแล้ว
อ่า
การที่เราไว้เนี่ย
ครับ
มันทำให้ดูเล็กลง นี่พูดตามตรงเลย
จริงเหรอทำไมอ่ะ
เอาขนบังหมดนะ
อ๋อ
ขนบังหมดแต่ตอนนี้รู้สึกว่าโล่งขึ้น
เออ
รู้สึกว่าแบบชัดเจนขึ้น
อ่า
สบายมากขึ้น
อ่าแล้วที่ได้ตรงหัวนมอะหัวนมที่บอกว่ากันคนอื่น
ผมก็ยิง มันผมก็ยิงอะไร
เฮ้ยไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีผมหัวนมโล่งหัวนมผมสะอาดเอาดูเลย
งั้นเดี๋ยวไม่จริงอ่ะ
อย่าชวนคุยเยอะเดี๋ยวขอยิงก่อน
พี่เล หัวนมน้องสะอาดมาก
เอา
ค่ะ
พี่ทำพูดตามตรง
เอาละ
ผมถือว่าเป็นผู้ชายที่หัวนมสวยไหม อ้าวพูดตรงๆเลยอ่ะพี่พูดตรงๆเลยหัวนมผมสวยไหม
สวยค่ะพี่ก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะ
อ่ะแบบนี้ถือว่าสีอะไร
สีชมพูอยู่นะ
สีชมพูอยู่นะ หัวนมผมกับมาริโอสู้กันได้อ่ะผมว่า สู้กันได้สู้กันได้ เสร็จเรียบร้อยครับโหเป็นการยิงเลเซอร์ที่ไม่รู้สึกว่าเจ็บแม้แต่นิดเดียวเลย
ใช่ไม่ค่อยเจ็บ
คือตอนยิงเนี่ยสามารถแบบเล่นมือถือคุยกับพี่เลได้แบบชิวๆเลยขอบคุณนะครับพี่เลครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ตอนนี้โล่งทั้งตัวแล้ว <laughs> ขอบคุณนะครับพี่
ค่ะยินดี
ตัวเล
สบายเลยสบายเลย
ยสองตัว ตัวแล้วที่เดินมาส่งเลยนะ
น่ารักมากโอ้โห
ใครน่ารักใครน่ารักด้วย
น่ารักทุกคน ที่นี่นะครับราคาไม่แพงผมทำแล้วนะครับสบายตัวไม่เจ็บเลย
ครับ ครับ ไม่เจ็บ
ที่สำคัญคือพนักงานทุกคนบริการดีมากๆเดินมาส่งเลยเอาละครับ
เขาเดินมาส่งเลย
FC ครับก่อนอื่นนะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับ
อ่าฮะ
อย่าลืมครับเรามาเอาของฟรีก่อน add ไลน์ @กังนัมคลินิกแค่
ครับ
add ไลน์ at นะ
ตรงนี้
มาที่นี่นะครับเขาจะยิงขนรักแร้ให้ฟรีเลยนี่แล้วผมขอท้าคนดูเลย
ครับ ว่า
คลิปนี้ถ้าเกิดคนดูถึง1ล้านวิว
1 ล้านวิว
ผมขอชุดใหญ่ gift set ให้กับ FC ผมได้ไหมพี่
ได้ค่ะ จะได้เป็นตัว Sigma Lift HIFU นะคะ มูลค่า 35,000 บาท
ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดคนดูคลิปนี้นะครับถึง 1 ล้านวิวทางกังนัมคลินิกนะครับจะให้
1 ล้านวิว
Sigma Lift HIFU ค่ะ มูลค่า 35,000 บาท
Sigma Lift HIFU 5 รางวัลนะครับมูลค่า 35,000 บาท
กติกามีอะไรบ้าง
ก็ถ้าเกิดครบ1ล้านวิวแล้วนะครับเดี๋ยวทางกังนัมคลินิกเนี่ยเขาจะมาดูคอมเมนต์
ครับ อ่าฮะ
ว่าเพราะอะไร FC ถึงอยากมาที่กังนัมคลินิก
คอมเมนต์ข้างล่างคลิปมา เดี๋ยวทางเราจะโทรหาเอง
ได้เลย
5 รางวัลเท่านั้น
แต่ว่าบอกไว้เลยนะครับว่าใครจะมานะแนะนำให้จองคิวก่อนนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมมาที่สาขาใหม่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าโอ้โหลูกค้าเนี่ยเยอะมากนี่ขนาดนี้ยังมารอเลยอะเห็นไหม
ใช่ มารอเลย
รอเข้ากังนัมคลินิกเนี่ยแป๊บนึงนะพี่นะแป๊บนึงแป๊บนึงพี่แป๊บนึงแต่ว่าถ้าเกิด
โอ้
FC อยากไปมีกี่สาขาพี่ตอนนี้มีกี่สาขา
ตอนนี้ของเรามี 5 สาขานะคะ
มีสาขาไหนบ้าง
สาขาแรกก็จะอยู่ที่สยาม
สยาม
ค่ะ เมเจอร์ปิ่นเกล้าค่ะ
เมเจอร์
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ แล้วก็สาขาที่ 5 ค่ะ เป็นสาขาน้องใหม่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
นี่เพิ่งเปิดนะครับโอ้โห คนเนี่ยเยอะมากลองดูดิคนรอเต็มเลยนะนี่รอเข้าเห็นป่ะโอ้โหรอเข้ากังนัมคลินิกไหมยืนแป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะพี่นะแป๊บนึงนะ
คุณนี่ตลกไปเรื่อย
แป๊บนึงนะขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
นะครับ
ก่อนไป
ไปแล้วไม่
ให้พี่เช้าตู่บอกคำคมฝากคำคมหน่อย
ไปแล้วไม่ต้องผมพาเขาไปกินข้าวผมชอบเขา
จริงเหรอ
ผมชอบเขา
ชอบชื่อหรือชอบตัว body หรือชอบอะไร
น่ารักผมชอบคนน่ารัก
นะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะไปเลื่อนรถด้วยทะเบียน โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ subscribe เยอะด้วย
ครับผม
นะครับจำเลยนะครับเราเป็นผู้ชายนะต้องดูแลตัวเอง
ผู้หญิงก็เหมือนกัน
โอ้ผู้หญิงเขาแน่นอนอยู่แล้วแต่
เราก็ต้องดูแล้ว
คือตอนนี้แต่ผู้ชายก็ทำได้แล้วเหมือนพี่คนนี้ทำ
ครับ
Brazilian แน่นอนผมดูทรงแล้วพี่มาทำ Brazilian นะใช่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 ผมบอกใช่พี่ทำ Brazilian นะพี่
ไม่ทำครับ
พี่ทำใช่ใช่ผมใช่
ใช่
เอาไป พี่มารอเนี่ยทำ Brazilian นะฮะ โอเคพี่ได้ครับได้ทำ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 แล้วโอเคโอเค โอเคไปแล้ว
รอ
เดี๋ยวโกบอยผมไปก่อนผมขอพาพี่ชักโตไปทานข้าว
ฮะ เอ
ผมชอบเขาผมรัก้เขา
ยรักกันแล้ว
ผมรักเขารักเขาโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
รักแล้ว สวัสดีครับผม
ไปทานข้าวทานข้าว
ไปซะแล้ว